เมืองกันสักนิดนึงนะคะคุณผู้ชมคะ ได้ข้อสรุปแล้วเรียบร้อยสำหรับที่มาของนายกรัฐมนตรีคนนอกนะคะหลังจากที่ก่อนหน้านี้สนชสภานิติบัญญัติแห่งชาติในฐานะเจ้าของคำถามพ่วงเนี่ยมีความเห็นเสนอไปยังคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญซึ่งจะต้องเป็นคนแก้รัฐธรรมนูญให้สอดคล้องกับคำถามพ่วงเนี่ยค่ะสนชให้ความเห็นไปว่าสวสามารถเสนอชื่อนายกได้นะคะในขั้นตอนกระบวนการที่สองถ้าหากว่าแต่ละพรรคเสนอชื่อนายกรัฐมนตรีมาพรรคละสามชื่อแล้วไม่สามารถเลือกนายกรัฐมนตรีได้ในกระบวนการแรกกระบวนการที่สองในสนชเห็นว่าทางสวสามารถเสนอชื่อนายกได้แต่เมื่อวานนี้ค่ะทางคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญประชุมหารือกันเองประมาณสักสามชั่วโมงที่สุดมีการแถลงข่าวเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะว่ายืนยันตามหลักการเดิมตามที่ร่างรัฐธรรมนูญผ่านประชามติก็คือให้สสมีสิทธิเสนอชื่อบุคคลจะมาเป็นนายกรัฐมนตรีได้เท่านั้นค่ะ ก็เท่ากับว่าชื่อของคนที่จะมาเป็นนายกสสมีสิทธิ์เสนอเท่านั้นนะคะเพราะว่าสสเป็นผู้ที่ประชาชนเลือกมาเพราะฉะนั้นสสจึงต้องมีส่วนสำคัญในการเลือกคนไปทำหน้าที่ฝ่ายบริหารสวจะมีหน้าที่ก็เฉพาะร่วมลงมติหรือพูดง่ายๆก็คือโหวตได้ค่ะโหวตเลือกบุคคลเป็นนายกรัฐมนตรีสวทำได้เท่านั้นนะคะในระยะเวลาห้าปีเป็นไปตามคำถามพ่วง
ครับ ครับกรณีที่มีการเปิดประชุมรัฐสภาเพื่อเลือกนายกก็จะต้องยืนยันรายชื่อในบัญชีพรรคการเมืองเสนอตามมาตรา แปดสิบแปด และก็ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า ตามหลักการเดิมครับ
และถ้ารัฐสภาไม่สามารถเลือกบุคคลตามบัญชีของพรรคการเมืองได้ก็จะมาสู่กระบวนการที่สองอย่างที่บอกกันว่าเดิมที่ถกเถียงกันว่าสวจะเสนอชื่อนายกได้หรือเปล่าเนี่ยนะคะที่สุดแล้วกรรมการร่างรัฐธรรมนูญเห็นว่าเป็นหน้าที่ของสสเท่านั้นที่จะปลดล็อกให้เลือกบุคคลนอกบัญชีรายชื่อนายกตามมาตรา สองร้อยเจ็ดสิบสอง ค่ะก็คือใช้เสียงสสไม่น้อยกว่ากึ่งหนึ่งหรือว่า สองร้อยห้าสิบเอ็ด จาก ห้าร้อย เสียงขึ้นไปเพื่อยื่นเรื่องต่อประธานรัฐสภาเรียกประชุมหาเสียงสมาชิกรัฐสภา สองในสาม งดเว้นการเสนอชื่อนายกในบัญชีได้นะคะยืนยันว่าสสจะเป็นผู้เสนอชื่อบุคคลที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีเท่านั้นไม่ว่าจะเป็นนายกคนในหรือว่านายกคนนอกบัญชีค่ะ
ครับกรธยืนยันแบบนั้นนะครับ
หลังจากนี้ขั้นตอนหลังจากนี้นะคะคณะกรรมการรัฐธรรมนูญก็จะประชุมกันปรับถ้อยความให้เหมาะสมอีกครั้งหนึ่งแล้วก็จะเสนอศาลรัฐธรรมนูญให้ศาลรัฐธรรมนูญช่วยตีความในสัปดาห์หน้าค่ะก็จะขึ้นอยู่กับการพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญแล้วนะคะหลังจากนี้